วันนี้เราจะพาไปไหว้ศาลหลักเมืองสี่ทิศของจังหวัดภูเก็ตกันนะคะ แต่ละทิศก็จะมีการขอพรแตกต่างกันค่ะ ทิศที่หนึ่งที่จะพาไปกราบไหว้คือศาลหลักเมืองแม่ดวงค่ะ ผู้คนจะมากราบไหว้ขอพรในเรื่องของความรักและขอบุตร ศาลหลักเมืองนี้จะอยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร เข้ามาในซอยหลักเมืองสองประมาณสามร้อยเมตร จะมีร้านขายดอกไม้ธูปเทียนอยู่หน้าศาลหลักเมืองเลยค่ะ ทิศที่สองศาลหลักเมืองแม่สร้อยแก้ว ผู้คนจะมาขอพรในเรื่องการแข่งขัน การสอบ การบรรจุ ศาลหลักเมืองนี้จะตั้งอยู่ตำบลเชิงทะเล เข้ามาทางซอยป่าสักสี่ประมาณห้าร้อยเมตร ทิศที่สามศาลหลักเมืองเจ้าแม่เกษินี ผู้คนจะมาขอพรในเรื่องไหนก็ได้ แต่ขอได้แค่เรื่องเดียวเน้นๆ ศาลหลักเมืองนี้จะตั้งอยู่ตำบลเชิงทะเล มาตามเส้นทางลากูน่า ศาลหลักเมืองนี้มีจุดขายดอกไม้ธูปเทียนอยู่ด้านหน้าศาลหลักเมืองเช่นกันค่ะ ส่วนที่สุดท้ายศาลหลักเมืองแม่จวงค่ะ ทิศนี้จะกราบขอพรเรื่องการงานเลื่อนขั้น ศาลหลักเมืองนี้ตั้งอยู่ตำบลเทพกษัตรี ติดถนนสายหลักฝั่งขาเข้าเมืองค่ะ อย่าลืมหาโอกาสไปกราบไหว้ขอพรกันนะคะ